สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Memorandum นะครับ และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือ Dead by Daylight นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็มาเป็นพี่หน้าขาวนะครับ ตามที่สัญญากันไว้ แล้วก็4บุคลากรที่จะมาให้ผมนะครับได้แขวนอีกแล้ว <laughs> มาดูกันดีกว่านะครับว่า พวกเขานะครับจะรอดไหม แหมเอาหมอกเอาควันมาด้วยนะ กลัวผมจะมอง หาเจอง่ายนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเล่นตัวนี้ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ โอกาสแขวน4นี่คือน้อยมาก อย่าไปหวังเนี่ยเกมนี้ เล่นเพื่อความสนุกนะครับเพื่อความสะใจนะครับขอแค่ได้สักคนหนึ่งก็พอใจแล้วนะ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า เขาจะมีความ Family รักกันมากแค่ไหนนะ ถ้าโดนแขวนหนึ่งคนเนี่ย จะรีบมาช่วยไหมนะ ยินดีต้อนรับสู่ ทอมสันเฮาส์ มีเหยื่อให้เราซะด้วย มันต้องมีคนอยู่แถวนี้ว่าผมสัมผัสได้ วิ่งเข้าคานไม้ไม่ทันอุ้ยทำไงดีอุ้ยทำไงดีอุ้ยทำไงดี เข้าคานไม้ไม่ทันนะ กระทืบเลยแล้วกันนะถ้างั้นน่ะนะเม็กนะ รีบวิ่งเร็ว รีบวิ่งไปเร็ว เข้าบ้านนั่นแหละดี เข้าบ้านคือดีนะเม็กรู้หรือเปล่า เพราะว่าเวลา landing เนี่ย นั่นไงเล่ามันต้องพลาดมันต้องพลาดฮะ ยึกยักกับพี่ 1 EA นะครับวันนี้ เอ๊ะ VIP อยู่ไหนนะโอ้ VIP อยู่ไกลมากครับ งั้นเราไม่ไป งั้นเรามานี่แล้วกัน ดีไหมล่ะฮะ ดีไหมดีไหม เอ๊ะเมื่อกี้ฉันเห็นเพื่อนแกอยู่ตรงนี้หนึ่งคน เขาไปไหนแล้วนะ อยู่นี่นี่เอง กระทืบเล่นเลยก็ได้ เอ๊ะไปไหนดี เอ๊ะไปไหนดี เอ๊ะไปไหน โอ้ไม่ถึงไม่ถึง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ใช่เฟส3ครับ แต่เฟส2ก็ฆ่าได้ ช่วยให้เพื่อนตายเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ บ้านลูกเต๋าก็อยู่ใกล้ๆนี่หว่า เอ้ย EVP ก็อยู่ใกล้ๆนี่หว่า ใช่ไหม เฮ้ยตรงนี้มีไม้ให้กระทืบ ต้องกระทืบ จะตายหรือยังนะ มาช่วยเร็ว โอ้โห จะรอดเหรออย่างเงี้ย โอ้ ไม่รอดหรอกนะเมก ไม่รอดหรอกนะเมก <laughs> ปั่นกันเร็วจังเลย ไม่มาช่วยเพื่อนหรอ ไม่มาช่วย เพื่อนสุดที่รักของแกกันหรือไงฮะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โหชะตาขาดแล้วเมกเอ้ย เมก ชะตาขาดแล้วเมก แถวเนี้ยมันวีรู้เปล่า มันวีน่ะรู้ไหม ยัง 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 ยังไอ้ยังไงดี ยังไงดีนะ ยังไงดีนะเอาผิดฝั่งนะเมกผิดฝั่งจ้า เมกจ๋า ไปอยู่กับพี่เนาะ หืม มันผิดฝั่งนะเมื่อกี้อะฮะ ทำไมเม็กถึงทำอย่างนั้นล่ะ อย่าหนีพี่ไปเลยนะเม็ก เดี๋ยวพี่จะพาไป ห้อง VIP ของเรา นะ เอาเพื่อนเขาจะออกกันแล้วแหละเม็ก เสียใจด้วยนะ ที่เพื่อนน่ะเขาจะไม่มาช่วยแก เพราะเขากำลังจะออกกัน รู้หรือเปล่า ไหนดูซิว่าจะมีคนใจกล้า ออกมาหาไหมนะ เอ๊ะเหมือนว่าจะมีนะ เหมือนว่าจะมีนี่เม็ก เอ้า ไม่มาเหรอเนี่ย ไม่มีนะครับ เอา ออกไปแล้วด้วยครับ1คนนะ คงจะไม่ช่วยแล้วล่ะนะ ไหนมาดูซิ ว่าจะรักเพื่อนหรือเปล่า <laughs> รักเพื่อนจริงๆด้วยเว้ย <laughs> เก็บไป2นะ เรามาดูกันอีกสัก1เกมดีกว่า และแล้วก็มีคนมาให้เราแขวนอีก4คน พร้อมกับกล่องอีก4กล่องเลยนะครับเนี่ย โอ้โห งานนี้ได้ถอนเสากันมันแน่ๆเลยนะ เรามาดูซิว่าเขาจะถอนเสากันหมดแมปหรือเปล่านะครับ <laughs> ผมจะพาลงห้องวีให้หมดเลยคอยดูนะ อย่างนี้มันต้องจัดแล้วแหละครับ แมปนี้ด้วย เอ๊ะ ห้องวีเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ ขอเดินเสียเวลาสำรวจสักครู่ เอ้า ใครไม่ได้มาเล่นตรงนี้นะผมบอกเลยนะครับพลาด ซึ่งห้องวีนะครับ อยู่ที่บ้านลูกเต่า แล้วก็ถอนเสร็จไปแล้วด้วย1คน ถอนกันใหญ่เลย ไหนมาดูซิว่าเขาจะถอนกัน ได้เยอะขนาดไหนนะ กำแพงก็เยอะเหลือเกิน อุ้ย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  ท่าทางจะตกใจน่าดูนะฮะ หายไปแล้ว เอ๊ะ อ้าวสวัสดี เอ้า มองตรงไหนแล้วนั่นน่ะฮะ เอ๊ะเขามองไปทางไหน เขามอง โอ้ไม่ต้องมาเปลี่ยนตัวหรอก อ๋อจะเปลี่ยนตัว จะเปลี่ยนตัวได้ได้ จะเปลี่ยนตัวได้เดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวพี่จัดให้หลายๆตัวเลยดีไหมหืม ว่ายังไงดีโคเดต เกือบไป โอ้วิ่งปาดหน้าแบบนี้นะ วิ่งโอ้ไม่โดนอีกแล้ว คราวนี้ต้องโดนนะคราวนี้ต้องโดนแล้วแหละนะ ไม่ต้องห่วงพี่พาไปห้องวีแน่นอนเนี่ย ต่อให้มีเสาพี่ก็ไม่แขวนพี่พูดเลยนะ ห้องวีเท่านั้นนะครับ ไหนไปดูซิ เพื่อนๆเนี่ยเขาจะมาช่วยแกทันไหมนะ เอาไม่มีคนรอค้ำด้วย มาถึงนี่แล้วคิดว่าจะปล่อยให้รอดเหรอ นี่แหละฮะยืนรอให้แขวนนะครับ ที่เหลือก็ปั่นไฟกันไป รีบๆปั่นไฟซะล่ะ มาช่วยให้เพื่อนเนี่ยตายเร็วขึ้นใช่ไหม น่ารักจริงๆเลยนะ ผมชอบว่ะ Family แบบนี้เนี่ย มีเปิดปิดตู้ด้วย รีบมาช่วยเพื่อนเร็ว สงสัยเขาจะไม่มาแล้วแหละฮะ ปั่นแถบนู้นหมดเนี่ย แถบนี้ยังไม่ได้ปั่นนะ มันก็น่าแหละนะ แล้วเพื่อนอีกคนที่เขาวิ่งออกไปเนี่ย เขาก็ไม่ได้รอดด้วยนะรู้หรือเปล่า เพราะว่าเขาอะก็ต้องตาย ไหนมานี่สิ เพื่อนอีกคนนึงเขากำลังลงไปช่วยอีกคนที่นอนอยู่ข้างล่างส่วนแกเนี่ยก็ต้องเป็นหมาหัวเน่านะ ใช่หรือเปล่า ใช่จริงๆซะด้วย แขวนเสร็จเดี๋ยวจะขึ้นไปเอานะ ผิดทางผิดทาง เอ้ย ผมรู้แล้วว่าพวกเขาไปไหนกัน น่าจะอยู่ทางนี้นี่เอง เอ๊ะ ไม่มีแฮะ เครื่องปั่นไฟมันก็เหลืออยู่แค่นี้นะ โอ้โห ไม่ใช่ขั้น3ชอบลืมตัวทุกทีเลย อ้าวสวัสดีเนี่ย วิ่งกันให้พันเลย วิ่งกันให้พันเลย <laughs> วิ่งกันให้พันเลย ไหนมานี่สิ ถอนเสากันดีจริงๆเลยนะ ถอนเสากันดีแบบนี้เนี่ย Family คิดว่าไม่มีให้ถอนแล้วล่ะสิ ใช่หรือเปล่า ที่เดิมเลยแล้วนะ เอา ยังไงดีนะโคเดต <laughs> ถอนเสากันแบบเนี้ย ไปแล้วซะด้วย <laughs> เออ ไปดีกว่านะ ตอนนี้เนี่ยคนที่จะช่วยอ่ะก็ไม่มีแล้ว เหลือแค่แกกับฉัน ส่วนอีกคนน่ะเหรอ มันก็รอออกยังไงแล้ว อือหือ อือหือ <laughs> เฮ้อ มีความถอนเสาแน่นเหลือเกิน